นะคะ เปิดกล้องรอไว้เลยนะจ๊ะ
ครับใครมาเป็นครอบครัวขอรูปเดียวเป็นครอบครัวเลยนะครับ
จ้า เรียบร้อยค่ะ
ได้เลยครับ
เปิดหน้ากล้องเดี๋ยวให้น้องเซลฟี่ครับ
ได้เลยครับ โอเคครับมาเป็นครอบครัวถ่ายทีเดียวเลยครับ
ฝั่งนี้นะคะมอง
ท่านใดจะถ่ายรูปเปิดกล้องรอเลยนะครับ
ระวังรถกันด้วยนะครับ อยู่ข้างในลายในหน่อยนะครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยจ้า
ถ่ายรูปแล้วหลบข้างในครับ ระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วย ตัวเล็กระวังรถด้วยลูก ถ้าถ่าย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปไปต่อแถวด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพี่รอแป๊บนึงครับพี่เจ้าของที่รอแป๊บนึง
ขอบคุณนะคะ
เอาเข้าไปกินเอาเข้าไปกินนะครับ มาเป็นหมู่คณะเชิญเลยนะครับ มาเป็นหมู่คณะเชิญเลยนะครับ
ด้วยกันได้เลยจ้า
โอเคจะได้รวดเร็วนะครับน้องจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ
ได้ไหมคะได้ค่ะจ้า นี่นะคะ ตามมาได้เลยจ้า เข้าได้เลยนะคะจ้า นะจ๊ะ มองกล้องนะคะ ได้แล้วจ้า ด้านหลังนะคะ เข้าได้เลยจ้า
คุณไม่ถ่าย
ได้แล้วจ้าขอบคุณ
มาด้วยกันใช่ไหม
เวลาด้วยนะคะแม่แม่ เชิญเลยจ้ะเข้าได้เลยนะคะ
ยี่สิบนาทีเองเดี๋ยวจะไม่ทันทั้งหมด กล้องไว้ กล้องเลยเออเยี่ยมเยี่ยม เรียบร้อย
ถ่ายรูปนะพี่
ทุกคนอย่าตั้งเวลานะใครตั้งเวลาออกด้วยนะครับหมูเวลาครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของ
ได้เลยจ้ะ
เจ๊มาเลยค่ะเจ๊เข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวให้เจ้าของสถานที่หน่อยนะครับ
กล้อง ไปได้เลยค่ะ